สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนชาวเกษตรทุกท่านนะคะ พบกับป้าจอยเกษตร 5G อีกแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราได้ลงคลิปเกี่ยวกับปลูกพริกในกระถางมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆพี่น้องมาอยู่ที่สวนแตงของเรานะคะ โดยที่สวนแตงของเราก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้ชาวสวนชาวเกษตรของเรา มีรายได้ไม่ขาดมือและเป็นอาชีพที่ยั่งยืนด้วยนะคะทุกคน ช่องของป้าจอยเกษตร 5G ล้วนแล้วแต่เป็นช่องที่เกี่ยวกับเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด แตงถั่ว ล้วนจะมีข้อมูลที่ดีๆ อยู่ในคลิปนะคะ ทุกคนสามารถเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆที่ป้าจอยลง ไปหาข้อมูลในช่องนั้นนะคะ ทุกคนป้าจอยเกษตร 5G นะคะสำหรับแตงมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน 1 แตงกวานะแต่สวนตัวนี้จะเป็นแตงลานนะคะ ทุกคนแตงลานที่เป็นลูกยาวกว่าแตงกวานะคะ อายุการเก็บเกี่ยวของแตงล้านจะอยู่ที่ 40 วันนะคะ เป็นพืชอายุสั้นนะคะ ทุกคนสามารถทำเงินให้กับเราได้อย่างรวดเร็วนะคะ แตงสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกเวลานะคะ ทุกคน ขอเพียงว่าขอให้มีแหล่งน้ำมีพื้นที่ และการดูแลควรใส่ใจด้วย มีเท่านี้ก็สามารถปลูกแตงได้นะคะทุกท่านสำหรับแตงเราจะปลูกได้แค่1ป่องเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ขาย ที่มีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงสวนก็สามารถปลูกได้ใน 3-4 ป่องได้นะคะ แตงของเรากำลังจะติดลูกนะคะ ทุกคนดกมากๆเลยนะคะสำหรับเมล็ดแตง1กระป๋องปลูกได้ประมาณ2งานนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นผู้ที่มีพื้นที่น้อย1ไร่ก็สามารถปลูกแตงได้เป็นพืชหมุนเวียนนะคะ สามารถสร้างรายได้ในชีวิตครัวเรือนของเราในแต่ละวันนะคะ ถามว่ารวยไหมไม่รวยค่ะทุกคนแต่เงินจะไม่ขาดมือเราจะใช้สามารถปลูกขายใช้ชีวิตประจำวันของเราค่าไฟ ค่านักเรียนไปโรงเรียนค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่าซื้อกับข้าวก็สามารถดำรงชีวิตของเราแบบสบายๆได้นะคะทุกท่าน ตอนนี้แตงของเราเริ่มจะได้เก็บแล้วนะคะ วิธีการเก็บแตงเขาจะเก็บวันเว้นวันค่ะทุกคน จะใช้ไม้ไผ่ทำค้างแบบนี้นะคะ การปลูกแตงไม่ยากสำหรับผู้ที่ชำนาญนะคะ แต่ก็ไม่ง่ายสำหรับผู้ที่มือใหม่นะคะทุกคนสำหรับมือใหม่ต้องหาข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ให้แน่นก่อนค่อยปลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้หลักการแล้วก็จะไม่ยากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแตงนี้เขาจะเป็นพืชที่อายุสั้นนะคะ แค่เดือนเดียวได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ ประมาณ 40 วันค่ะทุกคนเดือนกว่าๆนะคะ ผู้ที่เป็นหนี้เป็นสินนอกระบบ ที่เขาให้ชำระเป็นรายเดือนเนาะบางท่านก็จะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเขาจะให้ชำระเป็นรายเดือน ผู้ที่หาทางออกไม่ได้ป้าจอยเกษตร 5G อยากจะขอแนะนำพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆของเราหันมาปลูกแตงดีกว่านะคะ เพราะว่าแตงเป็นพืชอายุสั้นทำเงินให้กับครัวเรือนของเราชนิดที่รวดเร็วเลยนะคะทุกคน เพราะว่าพืชอย่างอื่นมันก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 เดือน อย่างเช่นข้าวโพดก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 เดือนครึ่งเนาะถ้าเป็นข้าวโพดหวานนะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะใช้เวลาอยู่ที่ 4 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นป้าจอยเกษตร 5G อยากจะขอแนะนำทุกคนที่มีหนี้สินนอกระบบ ที่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาจ่ายเงินเป็นเดือนๆนะคะ หันมาปลูกแตงค่ะทุกท่านจะปลดหนี้ปลดสินได้ ถ้าหนี้ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ แตงเป็นพืชอายุสั้น เพราะฉะนั้นเราต้องคอยมาดูแปลงของแตงด้วยนะคะ ทุกคน ใส่ปุ๋ยพ่นยาพ่นสารกำจัดแมลงพ่นฮอร์โมนไข่ด้วยนะคะ ประมาณ 3 วันพ่นทีนะคะ ทุกคนก่อนที่เขาจะออกลูกให้เราเราก็พ่นประมาณ 3 วันนะคะ หลังจากที่เราได้เก็บผลผลิตแล้วก็จะพ่นอยู่ที่ 4-5 วันต่อ1ครั้งก็มีนะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าแมลงของเราจะระบาดแค่ไหนนะคะ ทุกท่าน ถามว่ารายได้ของแตงปลูก1กระป๋องได้เท่าไหร่ป้าจอยบอกเลยนะคะว่าทุกคนบางครั้ง1กระป๋องสามารถได้เงินประมาณ 50,000 ก็มีนะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าตลาดของเราจะราคาดีแค่ไหนนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากได้ราคาแตงที่ดีนะป้าจอยขอแนะนำว่าให้ปลูกช่วงที่นักเรียนเปิดเทอมนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าช่วงที่นักเรียนเปิดเทอม ราคาของสินค้าทุกอย่างจะขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไปทำกับข้าวให้นักเรียนบ้าง มีการมีงานบ้างแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เพราะฉะนั้นการปลูกแตงเราต้องดูด้วยว่าเหมาะในการทำช่วงไหนนะคะ แต่ปกติแล้วก็จะปลูกได้ทุกเวลานะคะ ทุกคนยกเว้นว่าช่วงปิดเทอมนี้ห้ามให้ออกช่วงปิดเทอมนะคะ ทุกท่าน แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการตลาดของเราจะมีของเยอะหรือไม่เยอะก็แค่นั้นค่ะทุกท่าน คือป้าจอยพูดนี้บางครั้งนะคะ เราก็กำหนดไม่ได้ว่าช่วงไหน ที่เป็นราคาที่ไม่เป็นราคามันก็แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับการตลาดของเราด้วยนะคะ แต่ปกติแล้วป้าจอยจะปลูกในช่วงวันที่ 1 เมษายนนี้เตรียมตัวแล้วนะคะทุกท่าน เพราะว่าช่วงวันที่ 1 ตุลาคมนี้เขาจะไปออกช่วงพฤษภาเนาะเดือนพฤษภานี้นักเรียนนักศึกษาเขาจะเปิดเทอมกันนะคะ และอีกอย่างจะเป็นฤดูที่ปลูกแล้วทำให้พืชผักของเราดูแลง่ายด้วยนะคะ วิธีการให้น้ำเราจะให้น้ำทุกๆเช้านะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนเช้าๆพืชผักของเราจะเปิดรับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะสำหรับแตงจะเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ ทุกคนแต่ไม่ใช่ถึงกับว่า พื้นที่ที่เป็นน้ำขังนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่น้ำขังนี้จะปลูกไม่ได้นะคะ ทุกท่านจะทำให้แตงของเราไม่เจริญเติบโตนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G มาแนะนำวิธีการปลูกแตงนะคะ พาพี่ป้าน้าอาเรามาชมสวนแตงของเราก่อนนะคะ คลิปต่อไปป้าจอยจะพาพี่น้องของเรามาใส่ปุ๋ยแตงนะคะ ว่าใส่ปุ๋ยแตงยังไงใส่สูตรไหน ถึงจะทำให้ติดดอกออกผลเยอะแบบนี้นะคะ ทุกคนรอติดตามผลงานของป้าจอยเกษตร 5G นะคะ ซึ่งช่องของป้าจอยเกษตร 5G นี้จะคลุกคลีอยู่กับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรืออะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่อยู่ในช่องนี้นะคะ ทุกคนสามารถย้อนหลังไปดูป้าจอยได้นะคะ การดูแลของแตงเราต้องคอยดูว่าพื้นที่ที่เราปลูกแตงใบของเขาจะแน่นหนาไหม เราต้องตัดใบทิ้งด้วยนะคะ ทุกท่านตัดใบที่เป็นใบต้นๆของเขาให้ออกหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้แสงแดดส่องถึงนะคะ ทุกคนแล้วก็อีกอย่างจะไม่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงต่างๆนะคะ เพราะว่าแตงนี้เขาจะชอบมีแมลงมาดูดน้ำเลี้ยง ซึ่งจะทำให้ผลแตงของเราขอดงอได้นะคะ ทุกคนแล้วอีกอย่างเวลาเราพ่นสารกำจัดแมลง สารจะได้เข้าไปถึงภายในของเถาของแตงนะคะ เราต้องคอยตัดใบทิ้งด้วยค่ะทุกท่าน อันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าแดดส่องไม่ถึงแตงก็จะไม่จับนะคะ เขาจะเป็นผลที่ร่วงหลุดลงมานะคะ ทุกคนตัวนี้สำคัญด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้ว หวังว่าพี่น้องคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับป้าจอยเกษตร 5G ด้วยนะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ